สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ Intel และ Advice แหล่งรวม IT ราคาถูกใจ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OverclockZone TV นะครับ วันนี้ผม นัท MyStery หนุ่มน้อยหน้ามนคนเดิม กลับมารับใช้พี่น้องชาวดินแดงอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมมาพร้อมกับ 10 บทเพลงอัลบั้มใหม่ ก่อนที่จะฟัง 10 บทเพลงอัลบั้มใหม่ เอาอัลบั้มประจำของเราก่อนดีกว่า อ่ะ มาเข้ากันเลยดีกว่านะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ ถามว่าหาไหม ไม่หาเลย หาเองเนี่ย วันนี้ครับผมมาพร้อมกับ Ultrabook ครับจากทาง Toshiba ครับเป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะฮะ ก็เป็น Ultrabook ที่ต้องบอกได้เลยว่าดีไซน์สุดเท่ แล้วก็ใช้งานค่อนข้างที่จะ แปลกแหวกแนวไปจาก Ultrabook ตัวอื่นๆที่เราเคยเห็นกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะเป็น Toshiba ในรุ่น Portege นะครับ Portege Z10T นะครับโอ้โหชื่อรุ่นนี้เอาซะผมเบอร์นะครับ จะเป็นยังไงนั้น ผมว่าเรามาดูเลยดีกว่า นี่ไง นี่ไงนะครับ ก่อนที่จะมาดูตัวเครื่อง มาดูอุปกรณ์ bundle ก่อนที่ในกล่องเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างแรกเลย เหมือนเดิมครับ ก็จะมีนี่ครับอะแดปเตอร์นะครับ สำหรับชาร์จไฟ นะครับอะแดปเตอร์ แล้วก็สายที่ ใช้คู่กับอะแดปเตอร์นะครับ เป็นปลั๊กไฟเสียบไฟบ้านนะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้ครับ เป็นปากกา stylus ครับ เท่มากครับ นะฮะ มีปากกา stylus มานะครับ แน่นอนครับ แสดงว่า Ultrabook ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่ต้อง สามารถ touch screen ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ มาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยบริเวณฝาปิดของตัว Ultrabook ตัวนี้เนี่ย นะครับ จะเป็นดีไซน์ที่มีสีเขาเรียกว่าเป็นสีเทานะครับ คล้ายๆกึ่งๆ ควันบุหรี่นิดนึงนะครับ จะเทาเข้มๆหน่อยนะครับ พื้นผิวบริเวณนี้เนี่ยจะขรุขระนะครับ เป็นตุ่มเล็กๆขึ้นมานะครับ เยอะๆ ดูมี texture นะครับ พื้นผิวไม่เรียบนะฮะ นี่ วัสดุตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เนื้อชั้นดีนะฮะ บริเวณข้างบนนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีปากกามาให้อีกหนึ่งแท่งนะครับ เป็นเขาเรียกว่าปากกา Research Pen นะครับ นี่ นะครับ ก็ลักษณะจะคล้ายๆกับปากกา stylus นะครับ คือ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานเป็น Ultrabook ได้หรือ Tablet ได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะพกไปเฉพาะจอก็ดึง stylus ตรงนี้ดึง Research Pen ตรงนี้มาใช้ได้นะครับ ถัดมาอีกหน่อยครับฝั่งนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นกล้องคาเมล่านะครับขนาด 0.3 เมกะพิกเซลนะครับรวมไปถึงจะมีช่องเล็กๆตรงนี้ก็จะเป็น ไมโครโฟนนะครับ ถัดมาอีกหน่อยนึงครับตรงนี้จะเป็นช่องระบายอากาศนะครับ จะเป็นช่องที่ลมร้อนในตัวเครื่องนะครับออกมานะครับ ด้านข้างครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถัดลงมาล่างสุดตรงนี้นะครับก็จะมีโลโก้ Toshiba อยู่นะครับรวมไปถึงโลโก้ของ Windows 8 Pro ทีนี้ครับเรามาต่อกันในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยจะมี2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่มันเป็น บริเวณของคีย์บอร์ดนะครับเป็นส่วนของ docking กับส่วนของบริเวณของหน้าจอหรือตัวของตัว pad นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนเลยนะครับเริ่มจากด้านหลังนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของด้านหลังของ docking keyboard นะครับพอร์ตที่มีมาให้นะฮะก็จะมีนี่เลยครับ D sub 15 pin ครับสำหรับต่อจอมอนิเตอร์นะครับ ถัดมาครับ ก็จะเป็น พอร์ต HDMI นะครับ1พอร์ตนะครับอันนี้ก็จะต่อออกจอมอนิเตอร์ด้วยนะครับ ถัดมาฝั่งนี้เลยครับ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็น RJ45 สำหรับสายแลนนะครับ1พอร์ต ทีนี้ครับมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับฝั่งนี้ฮะ จะมีนี่เลยครับพอร์ต USB 2.0 มาให้1พอร์ต อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับบริเวณในส่วนของ docking นั้นจะเป็นนี่เลยครับช่องสำหรับเสียบอะแดปเตอร์นะครับสำหรับชาร์จไฟในส่วนของ docking นะฮะ ถัดมาครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณในส่วนของ pad นะครับหรือตัว Tablet นั่นเอง เดี๋ยวผมดึงออกมานะครับดูให้เห็นกันชัดๆเลยดีกว่า ครับ ปึ๊บนี่สามารถดึงออกมาได้นะครับจะเห็นได้ว่ามันเป็น คีย์บอร์ด docking นะครับเดี๋ยวมาว่ากันอีกที เอาในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อให้จบก่อน นะครับเดี๋ยวจะไม่จบสักเรื่องหนึ่งนะฮะ อันแรกครับอันแรกจะเป็นปุ่ม power นะครับอันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ถัดมาครับ อีกอันหนึ่งนะครับปุ่มกลมๆนี้จะเป็นปุ่มที่ล็อก rotate หน้าจอนะครับป้องกันไม่ให้จอหมุนนะครับปลดล็อกก็ปุ่มนี้เหมือนกันนะครับ ถัดมาครับเป็นปุ่ม เพิ่มลดเสียงนะครับปุ่ม volume up down นะครับ ถัดมาอีกหน่อยครับจะเป็น LED บอกสถานะของตัวเครื่องครับ อันนี้นะครับกระพริบอยู่จะเป็นการบอกสถานะการใช้งาน ตัวเครื่องนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็น แบตเตอรี่นะครับ ถัดมาครับจะเป็นพอร์ต 3.5 มิลลิเมตรนะครับสำหรับเสียบหูฟังและไมโครโฟนนะครับ สีฟ้าๆนี่ครับเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก USB 3.0 ครับ Mini HDMI ครับ แล้วก็นี่เลยครับที่สำคัญนะครับ อันนี้จะเป็นช่องสำหรับเสียบ SD card นะครับ นี่นะครับ เสียบเข้ากับตัวแพดหรือ Tablet ได้เลยนะครับ สุดท้ายครับ อันนี้จะเป็นช่องสำหรับเสียบชาร์จไฟนะครับ หรือเสียบช่องอะแดปเตอร์นั่นเองนะฮะ มาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เริ่มจากนี่เลย อันนี้จะเป็นลำโพงนะครับ ลำโพงจะให้มา2ฝั่งนะครับ อันนี้ครับถัดเข้ามาข้างในหน่อยนึงนะครับ จะเป็นช่องระบายอากาศนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นช่องสำหรับเอาไว้ยึดกับขาล็อกของตัว station หรือตัว docking นั่นเองนะครับ ข้างในครับ ตรงกลางสุดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ docking นะครับ เป็น connect นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับอีกช่องหนึ่งนะครับ เอาไว้รองรับตัวล็อกของ docking นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเชื่อมต่อให้ดูเลยนะครับ ระหว่างจอกับ docking นะครับ นี่นะครับ จะอยู่ตรงนี้ นี่ปั๊บพอเราเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ก็จะกลายเป็น Ultrabook ดีๆ เครื่องหนึ่งนี่เองนะครับ บริเวณด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของการใช้งานคีย์บอร์ด แล้วก็ touchpad เรามาดูในส่วนของคีย์บอร์ดกันเลยนะครับ ในส่วนของ Docking Keyboard นะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นแบบ Chiclet Keyboard นะครับ มีระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับ คีย์บอร์ดนะครับจะมีไฟมาให้ใช้งานด้วยนะครับ นี่ด้านล่างนะครับเป็นไฟ LED นะครับสำหรับนี่เลยครับตุ่มเล็กๆ สีฟ้าตรงกลางนี้นะครับ อันนี้เป็น point stick นะครับสำหรับการใช้งานเมาส์นี่นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ผมจะโยกซ้ายโยกขวานะครับ มันสามารถโยกได้ 360 องศาเลยครับ คือ unlimit เลยคุณเต็มที่เลยนะครับ เพียงแต่ว่าจะยังคลิกไม่ได้นะครับมันคลิกลงไม่ได้ต้อง enter นะครับ นี่นะฮะจากในส่วนของ point stick นะครับ พอเราเลื่อนตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวามาให้ใช้งานนะครับ ใช้งานคู่กับตัวนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีพื้นที่ของ Touchpad มาให้ใช้งานด้วยนะครับ Touchpad ก็เป็นแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับ เป็นแบบ Multi-Touch นะครับ ซูมเข้าซูมออกได้ ด้านล่างนะครับ จะมีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวามาให้เหมือนกันนะครับ จะเป็นพื้นผิวเดียวกันแบบ Touchpad นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ ตรงนี้จะมีโลโก้นะครับ เป็นรูป touchpad เล็กๆ แล้วก็มีเครื่องหมายห้ามอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มสำหรับห้ามปิดการใช้งานของ touchpad นะครับ นี่เมาส์ไม่เลื่อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับจะเห็นเป็นรูปโลกนะครับ แล้วก็ด้านบนจะมีรูปใบไม้2ใบนะครับ อันนี้จะเป็นโลโก้ของ Eco Mode นะครับ หรือ Eco Utility ของทาง Toshiba นั่นเองนะครับ ถ้าคุณจะใช้งานโหมดประหยัดพลังงานก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ นี่ฮะมาแล้วนะครับ Eco Utility นะครับ ทีนี้ในส่วนของหน้าจอครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยจะมีขนาด 11 นิ้วนะครับ มี resolution ที่ 1920 x 1080 นะครับ หรือ Full HD นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นจอที่คมชัด เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ รองรับการทัชสกรีน 10 จุดนะครับ ด้านบนครับก็จะมีกล้อง web camera มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะขนาด 1.0 เมกะพิกเซลนะครับ รวมไปถึงมีช่องไมโครโฟนมาให้ด้วย 2 ช่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ สเปคของเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น CPU จากทาง Intel นะครับ เป็น Intel Core i5 นะครับ 3339Y นะครับ สัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ 1.5 GHz ครับ แรมครับ แรมให้มา3 กิกครับ เป็น DDR3 นะครับ การ์ดจอเนี่ยก็จะเป็นชิป on CPU นะครับ เป็น Intel HD Graphics 4000 นะครับ ฮาร์ดดิสก์ที่ให้มานะครับ ก็จะเป็น SSD จากทาง Toshiba นะครับ ขนาด 128 กิกครับ อ้าว หันมาดูความเร็วรอบครับ เป็น0ครับ ทำไมฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ไม่หมุนครับ อ๋อ นี่ไงเป็น Solid State Drive ครับ แหมกะจะเล่นมุกสักหน่อยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Ultrabook เครื่องนี้ครับ ซึ่งใช้งานได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ตอบสนองตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนได้เลยนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าใช้งานได้ทั้ง Ultrabook นะครับ มีคีย์บอร์ดใช้งานตั้งโต๊ะนะครับ หรือจะใช้งานเป็นในส่วนของ Tablet นะครับ ก็สามารถดึงออกไปใช้งานได้ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับ ก็นอกจากนี้นะครับยังมีปากกา stylus มาให้ใช้งานด้วยนะครับ ถ้าเมื่อสักครู่ที่สังเกตเห็นนะครับ ผมจะใช้ stylus ตลอดเลยนะครับ อาจจะต้องใช้ความคุ้นเคยนิดนึงนะครับ จะต้องทำความรู้จักกับมันสักพักหนึ่ง เพราะว่าถ้า ไม่ค่อยคุ้นเคยเนี่ยจะไม่ค่อยแม่นยำสักเท่าไหร่นะครับ หมายถึงตัวเราอะนะ ทีนี้ ทาง Toshiba นะครับเขาก็มีแอปนะครับแอปโน้ตหรือแอปต่างๆของทาง Microsoft นะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาให้ใช้งานได้นะครับ รับรองว่าคุณสามารถที่จะเขียนโน้ตเขียนอะไรได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับตามน้ำหนักมือนะครับ หนักเบาก็รองรับเสมือนจริงเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณจะใช้งานเป็นในส่วนของ Tablet นะครับ คุณก็สามารถพกไปได้แค่นี้นะครับ เขาก็ยังมีปากกามาให้อีกนะครับ เป็นปากกา Research Pen นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็มีมาให้ใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับ ปากกา 2 แบบเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าดึงออกใช้งานเป็น Tablet นี้แล้ว ทุกคนคงตามความถนัดแหละครับ ตามสัญชาตญาณตัวเองละเลงกับมือเลยฮะ เต็มที่เลยครับ นี่นะครับ ก็แล้วแต่นะครับตามความถนัดของแต่ละคนนะครับ ก็สามารถพกพาเป็น Tablet ไปได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือ พอร์ตเชื่อมต่อครับอยู่ที่ตัว Tablet ตรงนี้ครบหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น USB นะครับ SD card นะครับ พอร์ต mini HD HDMI นะครับ หูฟังทุกอย่างอยู่นี่หมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น Ultrabook เครื่องหนึ่งที่ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ไปแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทาง Toshiba ประเทศไทยนะครับ ที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ unbox ให้แฟนๆ ชาว Overclock Zone ได้ดูกันนะครับ วันนี้เนี่ย ผมฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ บททดสอบนะครับรีวิวแบบเต็มๆนะครับ ติดตามได้ที่หน้าเว็บไซต์ Overclock Zone ได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรา แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับ สวัสดีครับ